ย โอ้ย ตายแล้ว
เดี๋ยวเรามาเลือกวัตถุดิบที่จะไปทำสลัดกัน
โอ้โหหน้าตาแบบสดสีสันสดใสมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้
โอ้โหไม่เอาเราไม่รอแล้วไปข้างในกันดีกว่า
โอเค ไปค่ะ
หืม
I've seen my chances come and go. How they escape me, I never know.
คุณผู้ชมพิเศษมากๆเลยพี่โจ้พาเราบุกมาที่ครัวGourmetHouseเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมคะนี่ค่ะเราก็มาเจอกับพี่เชฟพี่นางนะคะ
พี่เชฟพี่นางสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงบ้างพี่มาเตรียมเมนูอะไรที่ให้เราได้ดูกัน
ค่ะ อ๋อวันนี้มีซุปค่ะซุปข้าวบาเล่นะคะ แล้วก็สลัดผัก
ค่ะ
grill ค่ะสลัดผักย่างค่ะ
ว้าว ฟังดูสุขภาพจริงๆเลย
สุขภาพสิคะเพราะว่าซุปข้าวบาเล่เนี่ยนะคะก็จะผสมด้วยธัญพืชนะคะพี่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะแล้วก็จะมี
ก็จะดีต่อ การขับถ่ายของเรา
มีอะไรบ้างคะเชฟพี่นาง
แอร์ ก็จะมีข้าวบาเล่ค่ะมี air dry beef แล้วก็มีแครอทมี
ค่ะ
celery แล้วก็
อืม
leek อะค่ะต้น leek
ค่ะ ค่ะแล้วเอามาเรียกว่าต้มรวมกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะคือจะผัดให้หอมก่อนนะคะแล้วค่อย
อ๋อ
เอาน้ำสต๊อกใส่ตุ๋นไปสักพักหนึ่งค่ะให้
อืม ค่ะ
คือมีรสชาติ
หอ
อืมเหมือน
กลมกล่อมอะค่ะ
มมากๆใช่
เคี้ยวๆอะไรเงี้ยหน่อยใช่
ใช่ค่ะ
แล้ว
ไหมคะ แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราไม่สามารถไปหาซื้อข้าวบาเล่หรือว่าอื่นๆได้เงี้ยเราจะดัดแปลงเป็นอย่างอื่นเนี่ยพี่เชฟพี่นางช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ดัดแปลงเหรอคะ
ใช่
ก็
ใส่อะไรดี
ใส่เป็นซุปผักก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ซุปผักก็สุขภาพเหมือนกันนะคะ
อย่างเช่นพวกข้าวโพดอะไรเงี้ยหรือว่าฟักทองอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ
ได้ค่ะได้ได้ค่ะ
แต่เห็นแอบเห็น
ค่ะ
เหมือน
นี่แครอทค่ะอันนี้ก็
ถ้าใช้ลูกเดือย
ลูกนี่ก็คล้ายๆกันได้ค่ะ
เอาเนี่ยใช้ลูกเดือยใช่ใช้
แต่
อ๋อ
คล้าย
มัน ลูกเดือยกับข้าวบาเล่นี่มันจะคล้ายๆ
ๆใช
อ๋
กันนะคะ
่ใช่
แต่
อ
แต่ลูกเดือยมันจะต้อง
ลูกเดือยมันจะแข็ง
นิดนึง
แข็งกว่า
นิดนึงค่ะลูกใหญ่กว่า
อ่าใช
อ๋อ่
นิดนึงค่ะ
และเห็นว่า
อันนี้จะนุ่มอะค่ะ
จะต้องมีวิธีทำด้วยไหมคะเพราะว่าลูกเดือยส่วนใหญ่แล้วคนเอาไปทำจะสาบ
ใช่เขาใช่เขาต้อง
อ๋อใช่จะมีกลิ่น
อืมต้องแช่
แช่น้ำก่อน
นิดนึง
ใช่
อืมเอาล่ะเมนูนี้ต้องทำยังไงเชิญเชฟพี่นางได้เลยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้
เคี่ยวอยู่
เคี่ยวอยู่ค่ะ
อ๋อทำไมถึงชอบทานตัวนี้ล่ะคะพี่โตนี่เป็นเมนูทานตอนเช้าก็ได้เป็นอาหารว่างน่าจะได้นะ
อ๋อได้ได้ทานกับขนมปัง
โอ้ เออ
นะ
นะเป็นพลังงานที่ดี
อ๋อขนมปังก็น่าจะเป็นพวกโควิด
อันนี้น่าจะดีที่สุดนะคะ
ดีที่สุดค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นเมนูทำง่ายๆนะคะพี่โตเคยทำทานเองบ้างหรือเปล่าเนี่ยหรือมาฝากท้องที่นี่บ้าง
ง่าย แอบทำแต่ว่าไม่อร่อยอ่ะพี่ก็เลยต้องมาฝากท้องที่นี่บ่อย
แหม เผยความลับจนได้ อ่ะถือว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็จากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลย
เดี๋ยวเสิร์ฟได้เลยค่ะ
เสิร์ฟได้เลย
เผื่อนิวหรือยังคะ
เผื่อแล้วค่ะ
เออน่ารักมากงั้นอีกเมนูหนึ่งดีกว่ามีผักหลายสีมีอะไรบ้างคะเชฟพี่นาง
เรียบร้อย น่ะ
ก็จะมีแครอทค่ะแล้วก็มี มะเขือม่วงมีอาร์ติโชก แล้วก็มี sun-dried tomato
ค่ะ
แล้วก็มีซูกินี่มีพริกเหลือง
อืม
แล้วก็มีเห็ดค่ะเห็ดเป๋าฮื้อค่ะ
ค่ะ
อืม
ทุกอย่างจะย่างเลยนะคะย่างแล้วก็เอามาหมักกับน้ำมันมะกอกค่ะ
อืม
อืมมันมะกอกก็มีประโยชน์มาก
ค่ะน้ำมัน
มี
เลย
มะกอก
ประโยชน์ใช
แล้วก็ balsamic dressing ค่ะ
่
อืม
พวกนี้จะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะเรียกว่าเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะไม่มีคอเลสเตอรอล
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ใช่
บำรุงสุขภาพ
มีบำรุงสุขภาพแล้วก็
อืม
ย่างเนี่ยมันจะได้กลิ่นความหอมอ่ะความหอมของเวลาย่างอ่ะใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คือย่างเนี่ยมันจะได้ความหอมนะจริงๆถ้าเราไปต้มหรือเราไปแบบ
อืม
ไปผัดไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แต่อันเนี้ยพอเราย่างปุ๊บ grill นี่คือ grill นานไหมคะพี่
ไม่นานค่ะไม่นาน
สำหรับเมนูสลัดผักที่แสนจะอร่อยนี้นะคะเราจะใช้เห็ดเป่าฮื้อพริกหยวกเหลืองแครอทมะเขือม่วงมะกอกเขียวและมะเขือเทศเป็นส่วนประกอบค่ะกระบวนการทำนี้ก็ไม่ยากนะคะเชฟพี่นางเขาได้แนะนำว่าให้นำผักเหล่านี้มาย่างค่ะกลิ่นก็จะหอมมากๆทีเดียวและก็ยังน่ารับประทานมากๆด้วยนะคะหลังจากนั้นเราก็นำมาราดด้วยน้ำสลัดสูตรสุขภาพที่มีน้ำมันมะกอกเป็นส่วนประกอบค่ะแต่ว่าถ้าจะกินให้อร่อยก็ต้องกินกับซุปข้าวบาเล่ค่ะเพราะซุปข้าวบาเล่นั้นเป็นอาหารเพื่อสุขภาพที่ดีอย่างหนึ่งแล้วก็เหมาะกับการเป็นอาหารเช้าเพราะซุปข้าวบาเล่มีกากใยอาหารสูงมีวิตามินสูงโดยเฉพาะใครที่ป่วยบ่อยๆนะคะการทานข้าวบาเล่เป็นประจำก็จะดีกับร่างกายค่ะเมนูสุขภาพที่อร่อยแบบนี้คุณผู้ชมที่รักสุขภาพก็อย่าลืมเอาไปทำทานกันได้เลยค่ะ
เรื่องสีของผักใช่แล้วก็จะมีสีแดงจะมีต้านอนุมูลอิสระมีเบต้าแคโรทีน
อนุมูลอิสระใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
นะคะสีเหลืองสีส้มอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แล้วที่สำคัญเห็ดเนี่ยดีต่อสุขภาพนะ
เขาบอกว่ามีโปรตีนสูง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
มีแค่สามอย่างด้วยนะคะ
อืม
สามอย่างรวมกันใช่เขาบอกว่าเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
คนที่เป็นมะเร็ง
อ่าโอ้โหวันนี้ได้เคล็ดลับเพียบเลย
คือมันจะต้านอนุมูลอิสระมันจะช่วย
อ่า
ต่างๆนานาข้างในร่างกายเราเนาะ
ค่ะ เรียกว่าผักก็มีประโยชน์อยู่แล้วแต่ถ้าเลือกให้ครบ5สีด้วยให้หลากหลายกันไปม่วงเขียวส้มเหลืองแดงนะคะหรือว่าจะทานเห็ดก็เลือกให้เห็ดให้ครบสัก3อย่างโอ้โหมีแต่ประโยชน์กับประโยชน์แล้วก็ทำไม่ยากด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
วิธีการทำก็คือหั่นผักแล้วก็ไปย่างอย่างที่เชฟพี่นางบอกแล้วก็ผสม น้ำสลัดตามใจชอบเลย
ค่ะ
ถ้าอยากรู้สูตรนี้ต้องเดี๋ยวมาทานที่นี่
ต้องแอบมาทาน
ใช่
มาแอบมา
เอง
ค่ะต้องมาทาน
ทานมาลองแกะเอง <laughs> ค่ะเอาล่ะแค่นี้ก็ถือว่าเรียบร้อยใช่ไหมคะสำหรับเมนูง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะฟังเขาเล่าแล้วก็ยังไงก็ยังทำไม่เป็นไปรอทานข้างนอกดีกว่า <laughs> ยังไงขอบคุณเชฟพี่นางมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไปรอข้างนอกไปกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ไปรอทานข้างนอกกันค่ะ
Could hardly believe it, yeah. Holding on to yesterday, far, far too long. Now I believe it's okay, 'cause this time it's real.
น่าทานมากเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเมนูเพื่อสุขภาพ2เมนูนี่เลยสลัดผักนี่หลากหลายสีสันนะคะ ออกมาหน้าตาน่าทานมากด้วย
แล้วก็ซุป ข้าวบาเล่เราเสร็จแล้วหอมฉุยเลยค่ะคุณผู้ชม
นั่นสิคะร้อนๆเลยแหละอะก็เป็นเมนูเพื่อสุขภาพถ้าหากคุณผู้ชมนะอยากจะดัดแปลงไปทำทานที่บ้านก็แล้วแต่หรือว่าจะมาทานที่นี่แบบพี่โจก็
ใช่ ก็นะคะแต่ที่นี่คือเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันที่15แต่ว่ามีงาน grand opening วันที่17
อ๋อ เป็นยังไง
เสียดายพี่จะชวนคุณน้องมาแล้วล่ะแต่แบบว่า
ตายละ
วันนั้นนะมีแบบ พี่ตุ๊กวิยดา แล้วก็พี่จุ๋มนาฬิกระจ่างเขามา duet กันที่นี่คือแบบเปิดตัวแบบอลังการมากมายแล้วแบบวันนั้นอาหารก็คือจะแบบ
เฮ้ย จริงปะคะ โอ้โห
คือจริงๆ ที่นี่อ่ะคือเป็นอาหารของสายการบิน
อ๋อ
คือจะเป็นของบางกอกแอร์เคเตอริ่งซึ่ง ถ้าเราเคยไปอย่าง Emirates Air อย่างเงี้ย
อืมอืม
ใน Lounge VIP Lounge ของเขาเนี่ยจะเป็นอาหารของบางใช่แล้วก็ใช่แล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะอาหารเขาจะจัดให้กับสถานทูตคือจัดรับจัดอีเวนต์ข้างนอกด้วยแหละ
ของ GourmetHouse ทั้งหมดเลย อ๋อ
ก็จัดให้กับสถานทูตจัดอะไรเงี้ยคือจะเป็นอาหารที่แบบ เป็นสไตล์ของตัวเองอ่ะจริงๆแล้วก็สำหรับ
อืม
แล้วก็ใส่ใจความใส่ใจของเขาก็จะมีแบบครัวที่แยกแบบเป็นครัวฮาลาลหรือว่าครัวโคเชอร์ของ
อืม
คนชนชาติคนศาสนายิวใช่ใช่
ยิวอ๋อ โอ้โหตายละแยกแบบชัดเจนด้วยนะคะสะอาดได้มาตรฐานปลอดภัยแล้วก็คุณภาพที่ต้องบอกเลยว่า
ชัดเจน สำคัญสุขภาพด้วย
อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะแหมไม่น่าล่ะพี่โจถึงมาฝากท้องที่นี่อันนี้ก็ขอชิมนิดนึงแล้วกันนะคะ
ใช่ ได้เลยค่ะ
เอาแบบว่าเอาเดือบซุปๆก่อนละกัน โอ้โห พอดีเลยนะอากาศหนาวๆแบบเนี้ยได้ซุปร้อน
All the loneliness has always been a friend of mine. I'm leaving my life in your hands. People say I'm crazy and that
ๆนะคะก็สบายท้องพอดีเลย อืม อร่อยจังเลยพี่โจ้ พี่โจ้อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
ใช้ได้เลยนะ อืม วันนี้โชคดีมากๆเลยที่พี่โจ้ให้เรามาที่นี่แล้วพี่โจ้ไปไหนต่อคะ
ก็เดี๋ยวพี่จะพาน้องนิวไปดู ร่างกายคนเราเนี่ยพอเรากินเข้าไปแล้วใช่ไหมมันมีระบบอะไรย่อยอาหารอย่างเงี้ยแปลกมากที่เนี่ยคือ
ไปดูร่างกายของเราก็ร่างกายเราก็ดูทุกวันเนี่ยพี่โจ
ไม่ใช่เราไปดูแบบว่าทั้งได้ทั้งศิลปะได้ทั้งวิทยาศาสตร์และที่สำคัญไม่น่ากลัวคุณน้องเคยไปดูซีอุยปะ
ซีอุยไม่เคยเคยเห็นแต่แบบ
ศิริราชอ่ะไม่เคยดูหรอจริงหรอแบบดองศพอย่างเงี้ยอาจารย์ใหญ่เคยดูหนัง
ไม่เคยไม่เคย อย่างนั้นเหรออ๋ออย่างนั้นเหรอคะ
แต่ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่ที่เนี้ยคือมันจะแบบเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดู
อ่ะ
เชื่อไหมว่าคุณน้องจะรู้เลยคือหลังจากนี้ไปเนี่ย การกินการอะไรคุณน้องจะเปลี่ยนเลยอ่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่คือถ้าเกิดทางวิถีพุทธนะเขาจะเรียกปลงอสุภะ
อ๋อ
คุณน้องไปดูแล้วจะปลงเลย
คือเหมือนว่าเราเห็น body เรือนร่างอะไรต่างๆเราจะรู้สึก แก่นแท้สัจธรรม
ถูกต้อง
เอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปดูขอกินก่อน
โอเคเราเติมพลังกันก่อน
<laughs> กินเสร็จถูกต้องแล้วกินเสร็จนะคะเราก็ไปดู body show ที่พี่โจจะพาไปในช่วง Open Heart นะคะอย่าเพิ่งลุกไปไหนค่ะ มาพี่โจทานกันดีกว่า นี่เลย